เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชม เหรียญสำคัญมากๆของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ส่งท้าย เอฟ ซี เข้านอนนะครับในวันนี้ ด้วยเหรียญสำคัญเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ เพราะเป็น หนึ่งในรายการเหรียญของ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ผมให้ชมเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่จัดสร้างด้วยโลหะทองแดงนะครับ ด้านหน้าประทับ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าทรง ผินพระพักตร์มาที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ฉลองพระองค์ในเครื่องแบบเต็มยศนะครับดังที่เห็นนะครับ ครึ่งพระองค์นะครับ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับพลิกไปที่ขอบไม่มีฟันเฟืองนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญ สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือตราภปรนะครับ หรือพระนามย่อของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ จะด้วยข้อความพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ระลึกสร้างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ ซึ่งเหรียญนี้รู้จักกันในนามเหรียญที่ระลึกสร้างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ปีสามเก้านะครับ หลังภปรนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลัง แม้เป็นเหรียญผ่านประสบการณ์ แต่ยิ่งผ่านประสบการณ์เท่าไหร่ ก็ยิ่งคมชัดเข้มขลังมากเท่านั้นด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ประทับอยู่ทั้งเหรียญนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเหรียญ ด้วย ตราพระนามย่อที่อยู่ด้านหลังเหรียญภายใต้พระมหาวิชัยมงกุฎนะครับ อุณาโลมนะครับ ภปรนะครับ ยิ่งงดงามคมชัดเข้มขลังนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะเช่าบูชาเหรียญนะครับ ให้รีบติดต่อโดยด่วนเนื่องจากเหรียญในรายการนี้มีเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ